เวลาเราพูดถึงคำว่าบ้านไทยครับ ผมแยกเป็นสองส่วน ผมว่า architecture ประกอบด้วยกายและจิต คำว่าบ้านไทยเนี่ยแปลว่ากายเป็นไทยและจิตเป็นไทย สองอันนี้มันทำงานร่วมกันตลอดเวลา ทีนี้พอเราเข้าไปคลี่คลาย body เป็นไทยคืออะไร ก็ชาน หลังคา ผนังไม้ การมีช่องแสงความสลัวอะไรเงี้ย ส่วนจิตเป็นไทยเนี่ยมันลึกไปกว่านั้นอีก มันเป็นวิถีชีวิตนะมันเป็นการใช้ material นะ มันเป็นวิธีการติดตั้งนะ ทำไมต้องใต้ถุนสูง เพราะว่าน้ำท่วม ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลของมันนะครับ เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่เราแล้ว พอเรารู้ดังนี้แล้ว คำว่าบ้านไทยของเราอ่ะ มันจะประกอบไปด้วย หนึ่งความรู้สึก สองการใช้งาน ผมว่าไอ้เรื่องพวกนี้แหละ ที่ทำให้บ้านไทยมันไม่เคยเหมือนกัน เวลาเราตีความคำว่าบ้านไทย ตราบใดที่เรารู้ว่าจิตของบ้านไทยเป็นแบบหนึ่ง กายบ้านไทยเป็นแบบหนึ่ง เราเล่นได้ เราจะมีของเล่นในมือเยอะไปหมดเลย ทีนี้อยู่ที่เราแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นผมว่า ข้อแรกอาจจะต้องทำความเข้าใจก่อนเลยว่าบ้านไทยจริงๆอ่ะมันคืออะไร คีย์สำคัญที่ทำให้เจ้าของชอบบ้านนี้ผมว่ามันรีมายความทรงจำเราคุยกันว่า เมื่อก่อนเนี่ยบ้านที่เจ้าของเขาเป็นบ้านไม้นะชอบมากเลย อุปกรณ์มือจงมือจับ ที่มันสามารถรีมายความทรงจำได้อะเออมันทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยผูกกับบ้านโดยไม่ใช่แค่ space นะมันไม่ใช่แค่ที่ว่างมันไม่ใช่แค่ห้องนะแต่เป็นความรู้สึกพอทำแล้วอะหลายๆอย่าง มันชวนดึงความทรงจำกลับมาแล้วเขาก็ชอบมานอกไปจากความอยู่สบายบนวิถีใหม่เนาะแต่เขาสามารถดึงความรู้สึกเก่ากลับมาได้ เมื่อก่อนบ้านผมเด็กๆก็เป็นอย่างนั้นแหละผ้าม่านอังสุมารินเนี่ยก็จะเห็นอย่างนี้เป็นผ้าม่านลูกไม้เขาไม่ติดผ้าม่านสุดขอบหน้าต่างเขาไว้แค่ครึ่งเดียวผมรู้สึกว่าเออนี่เป็นเป็นภาษาที่คุยกันรู้เรื่องและเข้าใจ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนวิธีการเช่นอ่ะบานเฟี้ยมมันก็ต้องยาวหน่อยปรับใช้วิธี การอยู่เอาใช้วิธี ตรงไปตรงมานี่แหละครับไม่ได้ดัดแปลงเยอะ แต่ผมว่ามันได้ได้ความละมุนละม่อมแล้วก็ได้ความละเอียดของความทรงจำกลับมาอย่างเงี้ยครับ ตอนเราวางผังหลังเนี่ยครับผมวางผังเป็นเรือนกลุ่มเหมือนบ้านไทยโบราณสมัยก่อนเลยคือมีเรือนที่เป็นเรือนประธานครับมีห้องนั่งเล่นห้องกินข้าวห้องครัวอยู่แล้วก็มีปีกนึงอีกวิงนึงที่เป็นส่วนของ private เป็นห้องนอนมีห้องพระอะไรเงี้ยแยกส่วนกันระหว่างส่วน public กับ private ชัดเจน แล้วก็พยายามล้อมคอร์ดกัน จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยเรามีคอร์ดตรงกลาง ที่อยู่ระหว่างส่วนนั่งเล่นกับส่วนครัวภาพในหัวผมคือเวลาลูกหลานมามีคนมาเยี่ยมเนี่ยพื้นที่มันเชื่อมกันระหว่างครัว กับ living เขาเห็นกันผ่านพื้นที่ตรงกลางนี่แหละแล้วทำให้รู้สึกว่าพื้นที่มันยืดหยุ่นก็เหมือนบ้านไทยโบราณที่มีชานในการเชื่อมแล้วก็ปลูกต้นไม้ ขึ้นตรงกลางเพื่อเอาร่ม เพื่อให้บ้านมันดู humble หน่อย ให้มันดูอบอุ่นหน่อย เรือนโบราณต้องเล่าให้ฟังว่าที่เขาวางไว้เป็นเรือนกลุ่ม เพราะว่าเขาพูดถึงการขยายตัวของบ้าน จากอยู่กันสองคน ก็มีสามคนมีลูกก็แต่งงแต่งงานก็ขยายไป ที่เนี่ยไม่ใช่ ข้อแรกมันเป็นบ้านที่ถูกวางไว้สำหรับการพักผ่อน วิธีการจัดการลม orientation ก็เปลี่ยน จากเมื่อก่อนนี้เราเรามองว่าอากาศมันต้อง flow ทั้งหมด แต่พอเป็นบ้านอยู่จริงแล้วเนี่ยอากาศก็หนึ่งเรื่องที่ต้องทำนะแต่เรื่องสำคัญกว่านั้นก็คือการจัดการความปลอดภัย ผมทำบ้านชั้นสองเนี่ยให้มีประตูหน้าต่างเป็นตัวสีเขียวเห็นว่าเรามีทางเดินรอบตัวฟังก์ชันหมดเลย แล้วผมใช้ประตูนั้นเน่ยเป็นบานเฟียมแล้วมีบานเกล็ดอยู่ข้างในเนาะให้เขาสามารถจัดการลมได้ และจัดการความปลอดภัยได้ มันไม่ได้ concern แค่แค่บรรยากาศ ก็ต้องใช้เทคนิคในการออกแบบแล้วก็มาจัดการ ประกอบกับอันนี้สิ่งที่ซ่อนเล็กๆ ผมอยากให้เวลาเขาเดินขึ้นไปข้างบนเนี่ยเขาค่อยๆเดิน ผ่านวิวต่างๆที่เราเตรียมไว้ บางทีเมื่อก่อนเนี่ยเห็นวิวทุ่งนา ตอนนี้เป็นวิวสระน้ำละ ค่อยๆนำไปสู่วิวห้องนอน แอบอยากให้เดินเยอะหน่อย เดินสบาย เดินไกลขึ้นงั้นมันก็เข้ากันกับตอนที่ทำบ้านที่บ้านไทยเชิงกลุ่ม ก็เดินเหมือนกัน แต่นี่เขาเดินเดินแล้วค่อยๆผ่อนอารมณ์ลง เห็นน้ำบ้าง เห็นปลาบ้าง เห็นต้นไม้บ้าง แล้วอยากให้เดินสบายๆ อย่างนี้มันก็จะมีแบบทางเดินไม้อยู่ตลอดเลยครับ รอบบ้าน ผมรู้สึกว่าเวลาจะจะผูกความทรงจำหรือว่าผูกชีวิตจริงๆมันต้อง ทำความเข้าใจกับลูกค้าให้เยอะ เยอะๆเลยแหละ ถ้าจะให้นิยามผม ผมว่ามันเป็นบ้านที่ มีทั้งความสบายในปัจจุบันแหละ แต่มันสามารถรีมายความทรงจำของเจ้าของบ้านกลับมาได้ การอยู่บ้านที่ระลึกถึงความทรงจำตอนเด็กได้ ผมรู้สึกว่าอันนี้อาจจะเป็น ความสมบูรณ์แบบของบ้าน หรืออันนึงก็ทำให้บ้านมันมีหลายเจนแล้วแหละ เพราะว่าพอเจ้าของบ้านเขาวัยใกล้เกษียณใช่ไหมครับ มีลูกมีหลานอยากให้เด็กๆหลานๆลูกๆมาใช้สเปซที่เขาคุ้นชินเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็น เป็นภาษาหนึ่งที่เจ้าของอยากจะให้คนทั่วไปนะหรือว่าลูกหลานมาใช้ด้วยอย่างเงี้ยครับ คือทุกครั้งเวลาเราทำกับเจ้าของบ้านนะครับ ต่างคนต่างมีความชอบที่ไม่เหมือนกันจริงๆคำว่าบ้านไทยก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหชอบ character สามเหลี่ยมจั่วอย่างนั้นทั้งหมดเหมือนกันนะ เราต้อง เข้าไปทำความเข้าใจ ว่าคำว่าบ้านไทยหรือว่าความทรงจำหรือความประทับใจที่เขาชอบตอนณวันนั้นนะครับ มันเป็นอะไรกันแน่ บางทีเขาบอกเราบ้านไทยแต่เขาอาจจะไม่ได้แบบอยากได้หลังคาอย่างนี้ก็ได้นะเขาอาจจะได้อยากได้แค่ชานที่มันสามารถถ่าย space จาก space หนึ่งมาหาอีก space หนึ่งก็เป็นคำว่าบ้านไทยเหมือนกัน architect เองต่างหากต้องเป็นคนชั่งน้ำหนัก เราต้องมีความเฉียบคมพอสมควรเลยแหละที่ที่จะกำหนดทิศทางมันได้ว่าแค่นี้พอหรือแค่นี้ไม่พอการชั่งน้ำหนัก เป็น balance ระหว่าง ไทยจริงๆนะกับเจ้าของบ้านจริงๆเหมือนกัน ผมว่าอันนี้แล้วแต่ดีไซเนอร์แล้วแต่ architect เลยครับ architect ต้องเป็นคนชั่งน้ำหนักเอง